รัก 7 ปีไม่พร้อมแต่งแต่เตรียมมีลูกแล้วเปิดบ้านมาริโอที่แท้เป็นถึงลูกเจ้าของปั๊มแต่ไม่ได้สบายอย่างที่คิดเตรียมพร้อมวางแผนสร้างครอบครัวมีเจ้าตัวน้อยแบบไม่ห่วงเมื่อจันจิ จันจิราได้เข้าปรึกษาและทำการฝากไข่กับทางศูนย์รวมบริการทางการแพทย์สำหรับผู้เตรียมพร้อมก่อนการมีบุตรตลอดจนรักษาภาวะมีบุตรยากจันจิวันนี้จันจิจะมา consult ในเรื่องของการฝากไข่ซึ่งจริงๆเป็นเรื่องที่หลายคนคิดว่าต้องรอให้พร้อมก่อนรอทุกอย่างมีตังมีทองมีบ้านให้พร้อมก่อนแต่พอพร้อมอายุก็เยอะกับความพร้อมด้วยแต่ว่ารังไข่ของเรามันไม่พร้อมไปกับเรานะคะเพราะฉะนั้นเราจะมาเปิดอกพูดคุยกันแบบว่าเต็มๆเลยนะคะและขอบอกว่าทำไมเรามาที่นี่คือเคยคุยกับพี่พุทธเพราะพี่พุทธเคยบอกว่ายังไม่มีน้องเลยพี่จุ๋ยก็มีลูกยากเราก็แบบเห็นในข่าวมาตลอดจันจิก็แซวพี่พุทธยังไม่มีลูกอีกหรอโถพี่พุทธต้องไปบวชแล้วนะบวชแล้วมีลูกเลยแต่หลังจากนั้น1อาทิตย์พี่จุ๋ยประกาศว่าท้องค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าอนาคตเราอยากจะมีลูกก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมหาข้อมูลให้เรียบร้อยมาฝากไข่ได้แล้วจันจิอยากให้ทุกคนรู้นะคะว่าการฝากไข่ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้ยากไม่ได้เจ็บปวดใดๆและสำหรับใครที่อยากจะมาฝากไข่แล้วไม่มีข้อมูลอะไรเลยที่ GFC จะมีทีมให้คำแนะนำเราตลอดเวลาทั้งเจอตัวต่อตัวแล้วก็ในออนไลน์ด้วยก็ไม่ต้องกลัวนะคะสามารถคุยผ่านไลน์ได้นะคะจันจิยากในที่นี้คือคนที่อายุ 40 แล้วเขาไม่ได้สนใจในเรื่องการฝากไข่เพราะในยุคสมัยก่อนหน้านี้มันน้อยใช่ไหมคะจริงๆตัวจันจิอยากจะฝากตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมันไม่มีเวลาตอนนี้คือต้องขอร้องขอคิวคุณหมอจะไม่เหลือเวลาแล้วจะแก่ขึ้นไปอีกปีแล้วค่ะเรื่องแต่งตอนนี้ยังไม่พร้อมยังไม่มีใครพร้อมเลยอนาคตค่อยว่ากันแต่คือที่คุยก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะแต่งงานแต่แค่คุยหารือกันก่อนอนาคตถ้ามีอะไรก็ค่อยมาอัปเดตกันยังไม่มี plan เลยค่ะปีนี้หรือปีหน้างานล้วนเลยค่ะตั้งใจจะทำงานอย่างเดียวเลยค่ะยังไม่รู้ว่าอีกกี่ปีด้วยแต่ถ้าแต่งก็แต่งแต่ถ้าไม่แต่งก็ไม่แต่งคือเราไม่สามารถจะบอกได้ว่าแต่งชัวร์ถ้าถึงเวลาเดี๋ยวมันจะบอกเองหนุ่มมาริโอจะโด่งดังและมีชื่อเสียงในปัจจุบันเจ้าตัวก็ต้องผ่านงานในวงการต่างๆมาแล้วมากมายและก่อนที่หนุ่มมาริโอจะเข้ามาโลดแล่นในวงการเคยทำงานเป็นเด็กปั๊มโดยเจ้าตัวได้เผยว่าเริ่มจากตอนเด็กๆผมออกมาช่วยงานที่บ้านครับบ้านของผมสมัยก่อนทำปั๊มน้ำมัน